Synology ในปี 2024 ตัวไหนน่าใช้เรามาคุยกัน ก็สวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามาเปิดคลิปนี้นะฮะกับการมองหาเลือกใช้ตัว NAS Synology ในปี 2024 นี้นะถ้าถามผมถาม BeeNAS เนี่ยทางเราอ่ะจะมีการขายอยู่สตาร์ทเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ตรงรุ่น Plus Series รุ่น J หรือรุ่น Value เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าประสิทธิภาพที่เราเคยขายไปกับลูกค้าน่ะมันไม่ตอบโจทย์เลยบางทีขายไปลูกค้าบอกบ่นว่าช้าบ้างอะไรบ้างมันก็มีปัญหาซึ่งสุดท้ายแล้วลูกค้าก็บอกบ่นว่าเสียดายเงินแทนที่จะเพิ่มตังค์อีก 4-5 พันก็จะได้ของดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดตัวแปรพวกนี้ออกไปนะครับสำหรับเราที่เราเริ่มต้นนะครับตัวในปี 2024 นี้แน่นอนครับมันอ้างอิงกับปีที่แล้วคือปี 2023 เนี่ยก็มีอยู่ 3 รุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่นอันดับ number one เลยนะฮะก็คือ DS 923 Plus นะฮะขายดีที่สุดสำหรับตัว 4 Bay แล้วก็เป็นตัวขายดี number one กับ NAS ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นถ้าใครมองหาว่า NAS เนี่ยจะใช้ต่อยาวๆ 3 ปี 5 ปีตัว 923 ตอบโจทย์เพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณซื้อ 4 Bay ไปก็จริงแต่คุณใส่ฮาร์ดดิสก์เพียง 2 ลูกเท่านั้นแล้วก็คุณเหลือสล็อตที่ 3 ที่ 4 เอาไว้ expand มันทำให้เหมือนกับว่าคุณมี gap ในการใช้งานระยะยาวได้ดีกว่ามันเหมาะกับทั้งคนที่ใช้ที่บ้านด้วยบางคนเก็บรูปถ่ายรูปในมือถือเงี้ยอย่างผมมีทั้งหมด 20,000 กว่ารูปก็สบายๆถ้าเกิดวันหนึ่งคุณต้องอัปเกรด iPhone ถ่ายรูปเยอะๆเยอะๆเยอะมากเข้ามันก็ยังมีการรองรับ capacity ที่มันกระจายต่อไปได้เรื่อยๆเนาะมันก็ขยายส่วนของภาคธุรกิจถ้าใครใช้ 923 เนี่ยมันก็พร้อมที่จะ growth ไปกับคุณถ้าเกิดคุณมีพนักงานเพิ่มขึ้นแน่นอน Data คุณก็มีมากขึ้นคุณขายดีขึ้น Data มีมากขึ้นเอกสารคุณมากขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็เก็บเป็นลักษณะ digital file นะครับก็คือพวก PDF อะไรพวกนี้ก็เก็บใส่ใน NAS ก็มันทีนี้มาดูรุ่นที่อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับก็คือรุ่น DS 723 Plus นะครับก็เป็นอันดับ 2 แล้วก็ DS 224 Plus ถูกแล้วก็เป็นรุ่นอันดับ 2 และอันดับ 3 นะครับ2รุ่นนี้ข้อสังเกตคือมันเป็น2 Bay 723 แตกต่างที่สเปคเดียวกับ 923 เลยมันแรงกว่าถ้าแรงกว่าเมื่อเทียบกับตัว 224 Plus แต่ตัว 723 เนี่ยมันสามารถที่จะต่อพวก DX 517 เนี่ยขยายพื้นที่ได้แต่เอาละโดยส่วนใหญ่ที่คนซื้อตัดสินใจระหว่าง 723 กับ 224 Plus คือเรื่องของสเปคคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะเลือกซื้อเนี่ยเหมือนเขาโอเคกับ 2 Bay คือทำ RAID 1แน่ๆสมมุติว่า 723 คุณจับคู่กับ 6 เทคุณพอใจไหมพอใจแล้วจบคิดว่าคุณไม่ขยายอะโอกาสที่ขยายก็เหมือนกับเผื่อไว้นะแต่ว่าอยากจะได้ความแรงมากกว่าตัว 224 Plus ส่วนคนที่เลือก 224 Plus คือเฮ้ยรุ่นเริ่มต้นเลยไม่อยากจะลงทุนอะไรแพงแล้วก็คิดว่าคนคงไม่ได้ขยายตัวอะไรมากมายแล้วก็เน้นว่าความจุสักเหมือนกับกล้าฟันกล้าเสี่ยงไปเลยว่า 4 เทมันน่าจะพอนะหรือว่า 8 เทน่าจะพอนะก็ 224 Plus จะเป็นตัวเริ่มต้นของเขาไม่ผิดอะไรนะคือถ้าเกิดคุณใช้รุ่น 2 Bay แล้วอีก 4-5 ปีคุณอยากจะถอดฮาร์ดดิสก์ในกลุ่มนี้ไปใส่กับตัว 4 Bay ในอนาคตสมมติอนาคตอาจจะเป็น 928 plus ก็ได้สมมตินะ คุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้ในอนาคตเนาะก็มันทำให้ flexible ในการตัดสินใจมากขึ้นสำหรับตัวตั้งโต๊ะ ทีนี้เรามาคุยในเรื่องของตัวที่มัน growth enterprise ขึ้นไปหน่อย ก็คือเราจะมาคุยเรื่องของ DS 1621 plus แล้วก็ DS 1821 plus ตัวเนี้ยสเปคมันเหมือนกัน แค่มันแตกต่างคือ 6 bay กับ 8 bay เท่านั้นเองผมพูดรวมๆอย่างนี้ละกันว่าตัว DS 1621 plus เนี่ยมันก็อาจจะถึงขวบวัยของมันที่จะมีการอัปเกรดเรื่องของ CPU เรื่องของบอร์ดอะไรพวกนี้แต่เชื่อเถอะหน้าตาเหมือนเดิม Synology ไม่เคยทำหน้าตาแปลกใหม่ในแบบตลอดนะเขาจะใช้แชสซีเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนสเปค CPU ใหม่ เช่นอัปเดต CPU ว่า CPU generation ใหม่ก็อาจจะดีขึ้นแรงขึ้นนะครับคอยติดตามกันแล้วกัน เพราะว่า 2 ตัวนี้มันเหมาะกับสาย Production House จริงๆ คือมันขยายได้สูงสุดก็คืออย่างรุ่น 18 เนี่ยก็คือตัวมันอะ body มันใส่ได้ 8 แล้วมันก็ expand เพิ่มได้อีก 5 แล้วก็ 5 กลายเป็น 18 สามารถที่จะขยายความจุได้แบบมากอะพอที่จะ Production House เนี่ยมันพอกับการที่จะทำงาน ส่วนใครที่จะเอาไปใช้กับ SME ธุรกิจ SME เช่น ผมมีคนในองค์กรทั้งหมด 50-70 คนไอ้ตัวนี้มันก็รองรับ ถ้าจะไปบันทึกกล้องวงจรปิดที่เป็นสเกล 40 กล้อง 60 กล้อง 80 กล้อง ตัวนี้มันก็รองรับอยู่ มันเลยเป็นรุ่นขวัญใจอ่ะสำหรับ SME ที่มีขนาด mid size หน่อย ส่วนสุดท้ายก็คือรุ่นที่เป็น rack นะครับ ถ้าเป็น rack เนี่ยผมเชื่อว่า IT ที่มาดูคลิปนี้ก็อาจจะน้อยนะครับ Enterprise ผมอาจจะแนะนำว่าซีรีส์พวกนั้นอาจจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนบ่อยนะครับ ก็คือที่ขายดีก็คือ RS 3621 RPXS นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่เพราะว่าราคาไม่แรงมากนะครับอยู่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเอง ส่วนโปรเจกต์ใหญ่ก็ว่ากันไปเนาะทีนี้รุ่นที่มันน่าสนใจและก็ถือว่าเป็นรุ่นเก่านะแต่ควรจะตัดสินใจซื้อในปีนี้ก็คือรุ่น RS 36 18 XS คือ 18 มันคือ 2018 นะทุกคน คือตอนนี้ 2024 แต่ไอตัวเครื่องมันออกปี 2018 ถามว่าทำไมคุณมาบอกให้ซื้อเพราะอะไร เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่มันยัง compat กับฮาร์ดดิสก์ในตลาดอยู่ หมายความว่าไง ไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่ compat เหรอ คือตัวอื่นเนี่ยมันจะ compat ให้กับฮาร์ดดิสก์ที่เป็นของ Synology เท่านั้น ไอตัวพวก RS 3621 RPXS RS 3621 XS Plus อะไรพวกเนี้ยพวก High End พวกเนี้ย Synology เขาจะเลือกให้มัน compat กับฮาร์ดดิสก์เขาเท่านั้น แต่ 3618 XS เนี่ยมันยังใช้กับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น Seagate Iron Wolf WD Red Red Pro Iron Wolf Pro ใช้ได้ ดังนั้นถ้าใครมีโปรเจกต์อยู่ หรือคุณมีNAS ตัวเก่าที่คุณใช้มาประมาณสัก 8 ปี แล้วฮาร์ดดิสก์ของคุณมันยังดีอยู่อะแต่คุณเสียดายไม่อยากเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เลย และแต่ว่าคุณอยากอัปเกรดแล้วอะผมแนะนำคุณจัดตัวนี้เลยก็คือ 3618 นะครับ XS ไป replace มันซะจะได้ไม่เสียของนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะสั่งได้ถึงอีกกี่ปี แต่ผมคิดว่าปีนี้มันน่าจะใกล้จบแล้วแหละ พอจะเห็นภาพรวมนะว่าปี 2024 มีอะไรใหม่ ส่วนเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ Surveillance นะครับ ตัว 9.1 นะครับ Synology ก็ปลดล็อกแล้วในเรื่องของการ record เนี่ยให้เดิมเนี่ยสมมุติว่าเรามี NAS เนี่ยบันทึกได้ 40 กล้อง มันก็จะไม่สามารถ add license เพิ่มได้ แต่ตัวนี้มันปลดล็อกแล้ว คือมันสามารถที่จะ add ได้มากกว่า 40 กล้องแล้วอาจจะทะลุเป็น 100 กล้องก็แล้วแต่เรา เพียงแต่ว่าเขา suggest ว่าควรจะ 40 กล้องเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดเกินไปกว่านั้นก็อาจจะทำให้ CPU กับการประมวลผลมันช้าลงนะครับก็ถ้าใครมีโปรเจกต์อะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เหมือนกับกำลังจะเลือกซื้อ NAS ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ @BeeNAS นะครับเรามีฝ่ายขายที่จะเหมือนคอยแนะนำการใช้งานของลูกค้าอยู่ว่าการใช้งานแบบนี้มันควรกับเหมาะกับ NAS รุ่นไหน หรือควรจะเพิ่มออปชันควรจะเพิ่ม RAM หรือ SSD cache ถามเข้ามาได้ เราเป็นที่ปรึกษาของคุณอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วย @BeeNAS นะครับแล้วก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ